ขุททกนิกายเถรีคาถา มหานิบาต สุเมธาเถรีคาถา เราเป็นธิดาของพระอัครมเหสีแห่งพระเจ้าโกญจะ ในนครมันตาวดี มีชื่อว่าสุเมธา เป็นผู้อันพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้กระทำตามคำสั่งสอนให้เลื่อมใสแล้ว เป็นผู้มีศีล มีถ้อยคำไพเราะ เป็นพหูสูต ได้รับแนะนำดีแล้วในพระพุทธศาสนา เข้าไปเฝ้าพระชนกชนนีแล้วกราบทูลว่า ขอพระชนกชนนีทั้งสองโปรดฟังคำของหม่อมฉัน หม่อมฉันยินดีในนิพพาน เพราะว่าภพถึงแม้เป็นทิพย์ ก็เป็นของไม่ยั่งยืน จะป่วยกล่าวไปใยถึงกามทั้งหลาย อันเป็นของเปล่า มีความยินดีน้อย มีความคับแค้นมาก กามทั้งหลายเผ็ดร้อนเปรียบด้วยอสรพิษ เป็นที่ทำให้คนพาลหลงหมกมุ่นอยู่ คนพาลเหล่านั้นต้องถึงทุกข์ เดือดร้อน ยัดเยียดอยู่ในนรกตลอดกาลนาน และเป็นเหตุให้คนพาลผู้มีความรู้ชั่ว ไม่สำรวมด้วยกายวาจาและใจ ทำความชั่วต่างๆ ย่อมเศร้าโศกในอบายในกาละทุกเมื่อ เป็นเหตุทำให้คนพาลผู้มีปัญญาทราม ไม่มีความคิด ยินดีแล้วในทุกข์และเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่รู้จักธรรมะ อันพระอริยเจ้าแสดงอยู่ ทั้งไม่รู้จักอริยสัจ ข้าแต่เสด็จแม่ ชนเหล่าใดไม่รู้จักสัจจะ อันพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงแสดงแล้ว พากันชื่นชมภพ ปรารถนาการเกิดในเทวดา ชนเหล่านั้นมีอยู่เป็นอันมากในโลกนี้ การเกิดแม้ในภพอันเป็นทิพย์ ก็เป็นภพอันไม่เที่ยง เป็นของไม่ยั่งยืน และพวกคนโง่เขลาย่อมไม่สะดุ้งกลัวต่อการเกิดอยู่ร่ำไป พวกเขาจึงประสบวินิบาตสี่ คติสอง ในกาละทุกเมื่อ และการบวชของคนที่ตกอยู่ในวินิบาตทั้งหลาย ย่อมไม่มีในนรก ขอพระชนกชนนีทั้งสอง ทรงโปรดอนุญาตให้หม่อมฉันบวชในพระศาสนาของพระทศพลเถิด หม่อมฉันจักเป็นผู้มีความขวนขวายน้อย พยายามเพื่อละการเกิดการตาย จะเป็นประโยชน์อะไรด้วยภพ อันพวกคนพาลพากันเพลิดเพลิน เป็นโทษทางกาย ไม่เป็นแก่นสาร ขอพระชนกชนนีทรงโปรดอนุญาตเถิด หม่อมฉันจักบวชเพื่อดับตัณหาในภพ การเสด็จอุบัติแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หม่อมฉันไม่ได้พบแล้ว ขณะอันเป็นขณะไม่ควร หม่อมฉันก็ได้แล้ว หม่อมฉันไม่พึงประทุษร้ายศีลและพรหมจรรย์จนตลอดชีวิต เมื่อนางสุเมธาราชกัญญากราบทูลอย่างนี้ ลำดับนั้นพระชนกชนนีได้ตรัสกับนางสุเมธาราชกัญญาว่า มารดาบิดาเป็นคฤหัสถ์ ถึงจะตกอยู่ในอำนาจของความตาย ก็จักไม่ยอมละทิ้งเจ้า มารดาเป็นทุกข์ร้องไห้ และบิดาก็เป็นทุกข์ ถูกความโศกครอบงำแล้วเหมือนกัน ได้พยายามปลอบโยนนางสุเมธา ซึ่งฟุบอยู่ที่แผ่นดินพื้นปราสาทว่า ลุกขึ้นเถิดลูกรัก จะเศร้าโศกไปทำไม มารดาบิดาได้ยกเจ้าให้พระนครวารณวดี คือได้ยกเจ้าให้พระเจ้าอนิกรัตผู้มีรูปงามแล้ว เจ้าจักเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าอนิกรัต ลูกรักเอ๋ย ศีล พรหมจรรย์ และการบวชกระทำได้ยาก อำนาจในแว่นแคว้นของพระเจ้าอนิกรัต ทรัพย์ ความเป็นอิสระ โภคะ ความสุข ในสกุลนี้ของลูก และสกุลของพระราชสวามีทั้งหมด ลูกปรารถนาแล้วก็จักอยู่ในเงื้อมมือของลูก แม้ลูกก็ยังเป็นสาว จงบริโภคกามทั้งหลายเถิด เพราะเหตุนั้น มารดาบิดาจึงขอร้องไว้ ขอลูกจงอยู่เถิด ลำดับนั้น นางสุเมธาราชกัญญาจึงกราบทูลพระชนกชนนีว่า อำนาจเป็นต้นเช่นนี้ขอจงอย่ามีเลย เพราะภพไม่เป็นแก่นสาร หม่อมฉันจักบวช หรือถ้าทรงขอร้องไว้ก็จักตายเท่านั้น หม่อมฉันรู้อยู่ว่าร่างกายนี้เป็นของเปื่อยเน่าไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็นฟุ้งไป เป็นของน่ากลัว ตัวเป็นดุจกระสอบหนังอันเต็มด้วยซากศพ เต็มด้วยของไม่สะอาด ไหลออกมาอยู่เนืองๆเหมือนอะไร หม่อมฉันรู้ว่าร่างกายนี้เป็นดุจซากศพอันปฏิกูลอย่างยิ่ง ฉาบทาไว้ด้วยเลือดและเนื้อ เป็นที่อยู่แห่งหมู่หนอน เป็นเหยื่อเลือด พระชนกชนนีจะยกให้ใครทำไม กายนี้ไม่นานนัก จักปราศจากวิญญาณแล้ว อันหมู่ญาติเกลียดอยู่ ย่อมทิ้งถมป่าช้าเหมือนท่อนไม้ฉะนั้น มารดาบิดาของตนยังเกลียด พากันนำเอาซากศพนั้นไปทิ้งให้เป็นเหยื่อของสัตว์อื่นในป่าช้า แล้วกลับไปอาบน้ำ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงประชุมชนทั่วไปเล่า ชนทั้งหลายยินดีแล้วในกายอันเปื่อยเน่าเป็นซากศพไม่มีแก่นสาร อันมีกระดูก มีเอ็นเป็นเครื่องผูกรัด เต็มไปด้วยน้ำลาย น้ำตา และเหงื่อไคล ผู้ใดมาแยกกายนั้น ทำให้ภายในกลับออกมาภายนอก ผู้นั้นย่อมเห็นความเป็นปฏิกูล ไม่อาจทนต่อกลิ่นกายได้ แม้มารดาของตนก็พึงเกลียด บัณฑิตทั้งหลายกล่าวไว้โดยอุบายอันแยบคายว่า ขันธ์ ธาตุ และอายตนะ อันปัจจัยปรุงแต่ง มีชาติการเกิดเป็นมูลเหตุ เป็นทุกข์ไม่น่าชอบใจ เพราะเหตุไรหม่อมฉันจะพึงปรารถนาพระดำรัสที่พระชนกชนนีขอร้องเล่า หอก300เล่มอันลับแล้วใหม่ๆ พึงตกลงในกายทุกวันทุกวัน ความกระทบกระทั่งจากหอกนั้น แม้เป็นไปสิ้น100 ปี ยังประเสริฐกว่าความมัวเมาในกามฉันใด ความสิ้นไปแห่งทุกข์พึงมีฉันนั้น ผู้ใดเป็นผู้รู้แจ้งพระดำรัสของพระศาสดา โดยนัยตามที่กล่าวแล้ว พึงประสบความกระทบกระทั่งนั้น แม้ความสิ้นทุกข์ของผู้นั้นพึงประเสริฐยิ่งกว่า เพราะสังสาระของคนพาลเหล่านั้น ผู้ถูกชรา พยาธิ และมรณะเบียดเบียนบ่อยๆ เป็นของยาวนาน ความคับแค้นอันหาประมาณมิได้ บัณฑิตแสดงไว้ในเทวดา หมู่มนุษย์ กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อสุรกาย เปรต นรก ในนรกมีทุกข์เป็นอันมาก ความต้านทานในหมู่เทวดาทั้งหลาย ไม่มีแก่สัตว์ผู้ไปแล้วในวินิบาต เป็นผู้เศร้าหมอง สุขอื่นจากสุขคือพระนิพพานไม่มี ผู้ใดขวนขวายในคำสั่งสอนของพระทศพล เป็นผู้มีความขวนขวายน้อย พยายามเพื่อละความเกิดและความตาย ผู้นั้นชื่อว่าบรรลุนิพพาน ข้าแต่เสด็จพ่อ วันนี้หม่อมฉันจักออกบวชแน่นอน จะมีประโยชน์อะไรด้วยโภคสมบัติอันหาสาระมิได้ กามทั้งหลายอันเสมอด้วยอาเจียน หม่อมฉันเบื่อหน่ายแล้ว กระทำให้เป็นดั่งตาลยอดด้วน นางสุเมธาราชธิดากราบทูลแด่พระชนกชนนีอย่างนี้ และนางสุเมธาราชธิดานั้น อันพระชนกชนนีประทานให้แก่พระเจ้าอนิกรัตใด พระเจ้าอนิกรัตนั้นแวดล้อมด้วยคนหนุ่มๆ ตระเตรียมมา เมื่อกาละจวนเข้ามาแล้ว ลำดับนั้น นางสุเมธาราชกัญญาได้ทรงสดับว่าพระเจ้าอนิกรัตเสด็จมา จึงเอาพระขรรค์ตัดพระเกศาอันดำสนิทอ่อนสลวยงดงาม ปิดปราสาทยังปฐมฌานให้เกิดขึ้น นางสุเมธาราชกัญญาเข้าสมาบัติเจริญอนิจจสัญญาอยู่ในปราสาทนั้นนั่นเอง เมื่อพระเจ้าอนิกรัตได้เสด็จมาถึงพระนคร และนางสุเมธาราชกัญญากำลังมนสิการถึงอนิจจสัญญาอยู่ พระเจ้าอนิกรัตมีพระองค์อันประดับด้วยแก้วมณีและทองคำ ได้รีบเสด็จขึ้นสู่ปราสาท ทรงกระทำอัญชลีอ้อนวอนนางสุเมธาราชกัญญาว่า อำนาจ ทรัพย์ อิสริยยศ โภคะ ความสุขในราชสมบัติ หม่อมฉันขอมอบให้พระน้องนาง พระน้องนางยังเป็นสาว ขอจงบริโภคกามสุขเถิด กามสุขเป็นของหาได้ยากในโลก ราชสมบัติหม่อมฉันยอมสละให้พระน้องนาง ขอพระน้องนางจงบริโภคโภคะทั้งหลาย จงให้ทานเถิด อย่าทรงโทมนัสเลย พระชนกชนนีของพระน้องนางทรงเป็นทุกข์ นางสุเมธาราชกัญญาผู้ไม่มีความต้องการด้วยกามทั้งหลาย ปราศจากโมหะ กราบทูลพระเจ้าอนิกรัตว่า พระองค์อย่าทรงเพลิดเพลินในกาม จงทรงเห็นโทษในกามทั้งหลาย แม้พระเจ้ามันธาตุผู้เป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ เป็นผู้เลิศกว่าบุคคลผู้บริโภคกามทั้งหลาย ยังไม่ทรงอิ่มด้วยกามทั้งหลาย ก็สวรรคตไป ความปรารถนาของท้าวเธอก็ยังไม่ทันบริบูรณ์เลย เทวดาผู้เป็นเจ้าแห่งฝน พึงบันดาลรัตนะเจ็ดประการให้ตกโดยรอบทั่วทั้ง10 ทิศ มอบให้พระเจ้ามันธาตุ ความอิ่มด้วยกามทั้งหลาย มิได้มีแก่พระเจ้ามันธาตุนั้น นรชนทั้งหลาย ผู้ไม่อิ่มด้วยกาม เช่นพระเจ้ามันธาตุ พากันตายไปหมด กามทั้งหลายเปรียบด้วยดาบและหลาว เหมือนหัวงูเห่า เปรียบดังคบเพลิงเผาอยู่เนืองเนือง เหมือนร่างกระดูก กามทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน มีทุกข์มาก เหมือนงูที่มีพิษมาก เหมือนก้อนเหล็กอันไฟติดทั่ว เป็นรากเหง้าแห่งทุกข์ มีทุกข์เป็นผล กามทั้งหลายเปรียบเหมือนผลไม้อันมีพิษ เหมือนชิ้นเนื้อไหม้ติดกระทะยากที่จะแกะออกได้ นำมาซึ่งทุกข์ กามทั้งหลายเปรียบเหมือนความฝัน เป็นของหลอกลวง เหมือนของที่ยืมเขามา เปรียบด้วยหอกและเหลา เป็นดังโรค เป็นดังหัวฝี เป็นความทุกข์ยาก เป็นความลำบาก เช่นดังหลุมถ่านเพลิง เป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์ เป็นภัย เป็นนายเพชฌฆาต กามทั้งหลายบัณฑิตกล่าวไว้ว่ามีทุกข์มาก มีอันตรายมากอย่างนี้ เชิญพระองค์เสด็จกลับไปเสียเถิด หม่อมฉันไม่มีความคุ้นเคยในสมบัติของตนเลย เมื่อไฟไหม้อยู่ที่ศีรษะของตนเอง ผู้อื่นใดไหนเล่าจักช่วยทำประโยชน์อะไรให้หม่อมฉันได้ เมื่อชราและมรณะติดตามแล้ว ควรจะพยายามเพื่อทำลายชราและมรณะนั้น นางสุเมธาราชกัญญาทอดพระเนตรเห็นพระชนกชนนีและพระเจ้าอนิกรัตเสด็จมายังไม่ทันถึง จึงปิดประตู พระชนกชนนีและพระเจ้าอนิกรัตประทับนั่งร้องไห้อยู่ที่แผ่นดิน นางจึงได้กราบทูลว่า สังสาระของคนพาลทั้งหลาย ผู้ร้องไห้ถึงมารดาบิดา พี่ชายน้องชายของตนเองซึ่งตายแล้วในสังสาระ เป็นสภาพยาว ขอพระองค์ทรงระลึกถึงน้ำตา น้ำนม เลือด และกองกระดูกของสัตว์ทั้งหลายผู้ท่องเที่ยวอยู่ไปมา เพราะความที่สังสาระมีที่สุดอันบุคคลรู้ไม่ได้ ขอจงทรงนึกถึงมหาสมุทรทั้งสี่ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงน้อมเข้าไปเปรียบในน้ำตา น้ำนม และเลือด จงทรงนึกถึงกองกระดูกของคนหนึ่งในกัปหนึ่ง เท่ากับภูเขาวิบุลบรรพต จงทรงนึกถึงแผ่นดินใหญ่ คือชมพูทวีป ที่พระพุทธเจ้าทรงเปรียบด้วยมารดาบิดาของบุคคลผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ แผ่นดินใหญ่เมื่อแบ่งออกเป็นก้อนกลมๆเท่าเม็ดพุทรา ยังไม่เพียงพอในมารดาบิดาเลย จงทรงนึกถึงหญ้า ไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงเปรียบด้วยมารดาบิดาของบุคคลผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสังสาระ เพราะสังสารวัฏมีที่สุดอันรู้ไม่ได้ หญ้าไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ชิ้นหนึ่ง ประมาณเท่า4 นิ้ว ยังไม่เพียงพอในบิดาทั้งหลายเลย และชิ้นหนึ่งมีประมาณเท่านั้น ยังไม่เพียงพอในปู่ ย่า ตา ยาย จงทรงนึกถึงเต่าตาบอด และช่องแอกอันหมุนวนไปในทิศบูรพา และทิศอื่นๆอีก ในมหาสมุทร มาสวมศีรษะเต่าตาบอดตัวนั้น ข้อนี้อุปมาดั่งการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ จงทรงนึกถึงรูปแห่งโทษ คือกายอันหาสาระมิได้ เปรียบเหมือนก้อนฟองน้ำ จงทรงพิจารณาเห็นขันธ์ทั้งหลายอันไม่เที่ยง จงทรงคำนึงถึงนรก อันมีความคับแค้นมาก จงทรงนึกถึงสัตว์ทั้งหลาย ผู้พอกพูนป่าช้าอยู่บ่อยๆ ในชาตินั้นๆ จงทรงนึกถึงภัยอันเกิดแต่ท้อง จงทรงนึกถึงอริยสัจสี่ เมื่ออมตะมหานิพพานมีอยู่ จะมีประโยชน์อะไรด้วยของเผ็ดร้อนห้าประการ คือกามคุณห้าที่พระองค์ทรงดื่มแล้ว เพราะว่าความยินดีในกามทั้งปวง มีความเผ็ดร้อนกว่าความเผ็ดร้อนห้าประการนี้อีก เมื่ออมตะมหานิพพานมีอยู่ พระองค์จะต้องการอะไรด้วยกามทั้งหลายอันเป็นเหตุให้เร่าร้อนเล่า เพราะว่าความยินดีในกามทั้งปวง อันไฟ11กองให้รุ่งเรืองแล้ว ให้เดือดพล่านแล้ว ให้กำเริบแล้ว ให้ร้อนพร้อมแล้ว เมื่อการออกจากกามอันไม่มีข้าศึกมีอยู่ ไฉนพระองค์จึงทรงต้องการด้วยกามทั้งหลาย อันมีข้าศึกมากเล่า กามทั้งหลายมีข้าศึกมาก ทั่วไปด้วยพระราชา ไฟ โจร น้ำ และบุคคลอันไม่เป็นที่รัก เมื่อความพ้นมีอยู่ ไฉนพระองค์จึงต้องการด้วยกามทั้งหลาย อันเป็นเหตุให้ถูกฆ่า ถูกจองจำเล่า เพราะว่าการถูกฆ่าและถูกจองจำ ก็เพราะกามทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายได้เสวยทุกข์ต่างๆ เพราะความใคร่ในกาม คบเพลิงหญ้าอันไฟติดลุกโชน ย่อมไหม้คนผู้ถืออยู่และไม่ทิ้งฉันใด กามทั้งหลายเปรียบดังคบเพลิง ย่อมไหม้คนผู้ไม่ละทิ้งกามฉันนั้น พระองค์อย่าทรงละสุขอันไพบูลย์เพราะเหตุแห่งกามสุขอันเล็กน้อยเลย พระองค์อย่าทรงเป็นเหมือนปลากลืนกินเบ็ดแล้วเดือดร้อนในภายหลัง พระองค์อย่าหมุนไปผิด เพราะกามทั้งหลาย ดั่งสุนัขอันถูกเขาล่ามโซ่ไว้เลย สัตว์ทั้งหลายผู้มีความอยากเพราะกามจัด บริโภคกามนั้น เหมือนเสือปลาถูกความหิวครอบงำ ได้สุนัขแล้วถึงความพินาศฉะนั้น พระองค์ทรงประกอบด้วยกาม จักต้องทรงเสวยทุกข์หาประมาณมิได้ และต้องประสบกับโทมนัสแห่งจิตเป็นอันมาก จงทรงสละกามทั้งหลายอันไม่ยั่งยืนเสียเถิด เมื่อนิพพานอันเป็นสภาวะที่ไม่แก่มีอยู่ ไฉนพระองค์จึงต้องการด้วยกามทั้งหลายซึ่งมีความแก่เล่า เพราะการเกิดทุกชาติในภพทั้งปวง ประกอบด้วยความตายและพยาธิ นิพพานนี้ไม่แก่ไม่ตาย เป็นภาวะแห่งความไม่แก่ ไม่ตาย ไม่มีความเศร้าโศก ไม่คับแค้นเพราะข้าศึก ไม่มีความพลั้งพลาด ไม่มีภัย ไม่มีความเดือดร้อน อมตะมหานิพพานนี้ อันพระอริยเจ้าเป็นอันมากได้บรรลุมาแล้ว และอมตะมหานิพพานนี้ อันบุคคลผู้พยายามโดยอุบายอันแยบคาย จะพึงได้แม้ในวันนี้ แต่บุคคลผู้ไม่พยายามไม่อาจจะได้แม้ในกาละไหนๆ นางสุเมธาราชกัญญาตรัสอย่างนี้ เมื่อไม่ได้ความยินดีในสังขาร และจะทรงยังให้พระเจ้าอนิกรัตยินยอม จึงทรงโยนผมที่ตัดแล้วด้วยพระขรรค์ไปที่พื้นดิน พระเจ้าอนิกรัตจึงเสด็จลุกขึ้น ประคองอัญชลี ทูลขอกับพระบิดาของนางนั้นว่า ขอจงทรงโปรดปล่อยให้นางบวชเถิด นางจะเป็นผู้เห็นวิโมกขธรรมและสัจจะโดยแน่แท้ ก็นางสุเมธาราชกัญญา อันพระชนกชนนีทรงปล่อยแล้ว เป็นผู้กลัวต่อภัยคือความโศก ออกบวชแล้ว เมื่อศึกษาอยู่ ได้กระทำให้แจ้งซึ่งอภิญญาหก กระทำให้แจ้งซึ่งผลอันเลิศ คืออรหัตผล อมตะมหานิพพานของนาง เป็นธรรมะอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมี เมื่อจะแสดงปฏิปทาตามที่ตนได้ประพฤติแล้วในอดีตชาติด้วยปุพเพนิวาสญาณ พระสุเมธาเถรีจึงพยากรณ์ในเวลาจะปรินิพพานว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ เสด็จอุบัติแล้วในโลก เมื่อสังฆารามตั้งลงใหม่ๆ ข้าพเจ้าเป็นหญิง3 คน ซึ่งเป็นสหายกัน คือนางธนัญชานี นางเขมา และข้าพเจ้า ได้ถวายอารามให้เป็นที่อยู่ของสงฆ์ ข้าพเจ้าทั้งสามได้อุบัติในเทวโลก10 ครั้ง 100 ครั้ง 1,000 ครั้ง และ10,000 ครั้ง ไม่ต้องกล่าวถึงการเกิดในหมู่มนุษย์เลย ข้าพเจ้าทั้งสามเป็นผู้มีมหิทธิฤทธิ์ในเทวโลกทั้งหลาย ไม่ต้องกล่าวถึงความเป็นผู้มีมหิทธิฤทธิ์ในหมู่มนุษย์ ข้าพเจ้าเป็นพระมเหสีนารีรัตน์ นางแก้ว ของพระเจ้าจักรพรรดิผู้มีรัตนะ7 ประการ การที่เราสร้างอารามถวายให้เป็นที่อยู่ของสงฆ์ในกาละแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะนั้น เป็นเหตุเป็นแดนเกิดแห่งทิพยสมบัติตามที่กล่าวมาแล้ว ทั้งเป็นรากเหง้า เป็นเหตุให้อดทนในคำสั่งสอน เป็นเหตุให้ตั้งลงมั่นครั้งแรกในพระศาสนา และเป็นที่สุดสิ้นแห่งความเพียรของข้าพเจ้าผู้ยินดีแล้วในธรรมะ บุคคลเหล่าใดเชื่อพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีปัญญาไม่ต่ำทราม บุคคลเหล่านั้นย่อมกล่าวอย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในภพ ครั้นเบื่อหน่ายแล้ว ย่อมคลายกำหนัด ขุททกนิกายเถรีคาถา มหานิบาตสุเมธาเถรีคาถา จบ